สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ สวยมาก แม่นะสวย สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แน่ค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แน่จ้า ชนแก้วกาแฟก่อนค่ะ กินกาแฟบีซีได้นี่หนูเจ๊ชงให้ค่ะ เป็นกาแฟแก้วที่น่าจะอร่อยที่สุดในโลก มาเด้อ กินนำกันบ่จ๊ะ กาแฟนางบี กาแฟซองนี้ก็น่าสิประมาณ3 ปีแล้วเนาะ ตั้งแต่ซื้อรถใหม่ ซื้อรถคันนี้ค่ะ ก็3 ปีแล้วค่ะ ก็เห็นอยู่ในรถค่ะ ไปเก็บออกมากิน ก็สิเบิดอายุแล้ววะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ มันสิได้ขี่คูณสองเนาะทุกคน สวัสดียามเช้านะคะ สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนค่ะ Good morning ค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ หนูเจสกำลังแต่งหน้ากับน้าท็อปค่ะ ได้ช่างกิตติมศักดิ์นะคะมุเจ้าขา ทอฟฟี่นะคะ
กิตติมาศักดิ์ กสิมาสายตัวก็มาจากสระแก้วคุณเนาะ
แต่เปิดมาฟัง
หนูดึงแล้วคือแต่มันเสียนี่
ยังเขาไม่เป็นที่มันจะเป็นน้ำแดงอย่างนี้
ปกติมันต้องดึงอันนั้นแล้วมันก็สิ ตัวเละตัวเละออกได้เลยแหม
ยังเห็นดูได้แต่ยังสิ
หนูเจส say hi.
อย่างนี้
เป็นคำ
ไปเอาทำไมโทรศัพท์หนูเจส You should charge make it full first, later you will complain.
It's 7.
ฮะ
7.
เอามา เดี๋ยวกูสิตก มาสิมาติดโคตรเด้โทรศัพท์นะทำงานทำการเด้มา เออ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อมุเจ้าเด้อ ให้นมลูกทานได้ไหมคะ กาแฟนางบี นางบีไม่แนะนำใครเลยนะคะ ผู้ใดที่ให้นมลูกนางบีบ่แนะนำเลยค่ะ ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าบ่อยากมีดราม่ากับผู้ใดเนาะ อีหลีค่ะหมู่เจ้าค่ะ บ่อยากมีดราม่า บ่อยากสิให้ผู้ใดกินไปแล้วมาบอกว่า กินไปแล้วลูกฉันเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ บ่จ้ะ นางบีบ่แนะนำ แต่ว่านางบีให้นมลูก นางบีกินตั้งแต่วันแรกที่ผ่าคลอดจนถึงวันนี้ค่ะ นะคะ ก็ยังให้นมลูกอยู่ หนูสวยมากเจอที่เซเว่นประโคนชัยหนูเจสแม่นวะ หนูเจสสวยมากแม่นวะขอบคุณนะคะ นี่หนูเจสเขาบอกว่าหนูเจสสวยมาก
นางบีไม่แนะ นางบีไม่แนะนำใครแต่นางบีแนะนำแค่ตัวเองพอค่ะ
แมนให้นางบีได้กินผู้เดียวให้นางบีได้แซ่บผู้เดียวนี่แหละค่ะอีไอ แซ่บแห้งค่ะกินตอนเช้าตอนนี้อยู่ที่สุรินทร์นะคะทุกคนค่ะตอนนี้นางบีอยู่สุรินทร์ค่ะได้รับของแล้วนะคะขอบคุณนะคะ ไปไหนกันคะนานบ่ติดตามนางบีอู้เสียใจ แคปชั่นอยู่กับบ่อ่านแมันบ่เนี่ยอู้เสียใจคูณสอง <laughs> ตอนนี้นางบีอยู่ที่สุรินทร์นะคะทุกคนนางบีอยู่สุรินทร์ค่ะตอนนี้เด้อนางบีอยู่ ในตัวเมืองนะคะยังไม่ทันได้เข้าบ้าน ยังไม่ทันได้กลับสังขะค่ะมุเจ้าขา นะคะ Morning ค่ะสวัสดีตอนเช้าขอบคุณนะคะคือ วันนี้นางบี ได้รับเกียรตินะคะมุเจ้าขาได้รับเกียรติ นะคะได้รับรางวัลในวันสตรีสากลของโลกนะคะมุเจ้าขาวันสตรีสากลของโลกเนาะแล้วได้รับรางวัลนะคะเป็น สตรีดีเด่นของจังหวัดสุรินทร์ในปีนี้นะคะนางบีเองต้องกราบขอบพระคุณทุกคนจริงๆเนาะกราบขอบพระคุณ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะที่ได้มอบรางวัลนี้ให้กับนางบีเด้อเจ้าเด้อขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณจากใจจริงนะตอนนี้นะคะก็คือแต่งหน้ากันค่ะมื้อเจ้าขา หนูเจนเหมือนปูไปยาขอบคุณมากๆเลยนะคะเพิ่งได้กาแฟมาเมื่อวานค่ะแม่นบอไปซิมเบิงเด้อแซ่บบอ นะคะ อยู่แล้วก็กินกาแฟเอื้อยบีเด้อขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจ น้องสาวสั่งกาแฟแล้วค่ะขอบคุณนะคะอันนี้เป็นกาแฟนางบีนะคะมื้อเจ้าค่ะ เนี่ยล่ะ ดมยาดมแล้วมัน เป็นยัง อันให้ตื่นเช้า แล้วก็ดมยาดมตีหนูเจดเพิ่นแต่งหน้ากันอยู่ค่ะหมูเจ้า มาค่ะ ยินดีด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะหมูเจ้าค่ะ เป็นรางวัลสตรีดีเด่นของ อันจังหวัดสุรินทร์นะคะหมูเจ้าค่ะ ของจังหวัดสุรินทร์นะคะปีนี้นางบีได้ก็ดีใจค่ะบอกตรงเลยค่ะว่าดีใจ สนใจกาแฟได้เลยค่ะอันนี้นางบีกินนะคะเดี๋ยวกินตัวนี้ ว่าเราจะได้ส่งกินอีกกัน ซองหนึ่งซองใส่กัน เนาะ มีอยู่อีกแค่ซองเดียวค่ะทุกคน ไปหาเก็บเอาเทิงรถ ไปหาเก็บเอาเทิงรถค่ะเดี๋ยวใส่อีกอันนี้กินยังไม่หมดนะคะอันนี้ ฉีกชงไปแล้วค่ะหนึ่งซองตะกี้ถ้าใครดู TikTok จะเห็นนางบีเพิ่งลง TikTok ไปหนูเจ๊เป็นคนชงให้แม่ค่ะเดี๋ยวตอนนี้จะชงอีก ออสตินจบไลฟ์ออสตินไลฟ์จบมาดูแม่บีต่อขอบคุณนะคะ มันยังบ่ออกมาติบักออดนะ มันเฮ็ดอีหยังอยู่ กาแฟนางบีเป็นตัวนี้เด้อมุเจ้าเด้อใครที่อยากได้นะคะมุเจ้าขาพิมพ์คำว่าสนใจกาแฟได้เลยค่ะแต่ตอนกลางคืนอย่าลืมกินส้มจ่อยนะคะส้มจ่อยนี่ออกเบิดเลยค่ะมุเจ้าขาพุ่งมาหนอกมาน้อยออกเบิด อันนี้เป็นกาแฟนางบีค่ะชงไปอีกแล้วค่ะมุเจ้าขา กินสองซองค่ะ ช่วงนี้ดราม่าเยอะกดก่อนนะคะแม่บ่เป็นยังค่ะ ผู้ใดบ่ขี้ข้านดราม่ากับดราม่าโลดค่ะ ผู้ใดขยันแห้งหลายกับเรื่องดราม่านะดราม่าไปโลดข่อยสิเศร้าดราม่านั่นแหละข่อยก็สิออกมาด่าด่าด่าแล้วก็จบซ้ำนั่นล่ะ คันผู้ใดเว้ายังบ่ถึงหูนะ <laughs> เอ้านั่นแม่นบ่ล่ะลิง มึงคือว่าเยอะจังสิ
เออก็ถือคำเจ้าเว้า
เออ คือผู้ใดเว้ายังบ่ถึงหูกูก็ออกมาด่าด่าด่าแล้วกูก็จบกูก็เศร้ากูบ่มักเว้าลำลีลำไร
มีการดราม่า
ขี้คร้านดราม่าค่ะมื้อเจ้าค่ะ
แต่ว่าดราม่าด่ากลับบ่โกง
เอออีหลี
แต่ซ้ำนั่นเอง
ดราม่าด่ากลับอีหลีค่ะบ่โกง เนาะ
ไม่โกงไม่โกง
แต่ให้เว้าลำลีลำไรออกมาด่าทุกวี่ทุกวันบ่ค่ะกูขี้คร้าน
ด่าเร็วก็หาย
กาแฟนางบีอีกแก้วหนึ่งนะคะที่มันเยอะนะคะทุกคนค่ะนี่ก็คือนางบีชงสองซองค่ะตะกี้นี้ชงไปแล้วซองหนึ่งแล้วก็กินยังไม่หมดนะคะแล้วก็ใส่ซองใหม่ไปอีกค่ะเป็นตัวนี้เด้อมือเจ้าเด้อนะคะสมจอยป้าดข้าเจ้าพักกันมีพุงหมาหน่อย แล้วคนที่แบบว่าอยากเอาแต่ตรงที่พุงออกอย่างเดียวนางบีก็เลยแนะนำให้เขากินส้มจ่อยมือเจ้าเอ้ย feedback กลับมายังบักดียังบักคักเลยค่ะดีใจที่สุดเลยนะมือเจ้าเนาะขอบคุณนะคะ ขี้ข้านดราม่าค่ะเวอร์อีหลีด่าข่อยก็ออกมาด่าข้าวเดียวข้าวเดียวนางบีก็จบค่ะว่าขี้ข้านนั่นยืนด่านางด่าลำลีลำไรด่าสู้มือบ่เอาค่ะ <laughs> เอาอีหลีนะคะ แฟนเป็นโรคความดันกินกาแฟนางบีได้ไหมคะพอนางบีก็เป็นค่ะเอกินมา9 ปีโอ้กินมา6 ปีแล้วค่ะขอโทษกินมา6 ปีแล้วค่ะมือเจ้าขา โกโก้หอมอร่อยค่ะขับถ่ายดีจริงขอบคุณมากๆเลยนะคะทำ YouTube เลยค่ะทำค่ะตอนนี้ทำหมดทุกอย่าง อย่างใดเงินเฮ็ดเบิร์ดนะคะตอนนี้ลูกหลายค่ะแม่ร้อนเงิน แม่ร้อนเงินค่ะมือเจ้าค่ะ แห่งดราม่าแห่งยอดวิวหลายเนาะแม่ ลังเชื่อกับรำคาญเจ้าของแม่ คือเอาตรงเลยนะคะ ยิ่งดราม่ายอดวิวยิ่งเยอะ แต่นางบีไม่ได้มองตรงยอดวิว ไม่มีดราม่ายอดวิวน้อยไม่เป็นไรค่ะขอให้เงินไหลเข้ากระเป๋าเยอะๆอีหลี ขอให้ขายของดีๆยอดวิวไม่เยอะไม่เป็นไรค่ะ ขอให้ยอดขายปังๆนางบีต้องการจังซี่ เนาะ โอ้ยเนาะ
เพราะฉะนั้นผู้ใดที่เขามาต้องซื้อของค่ะ
ผู้ใดที่เขาว่าต้องซื้อของอีหลีเด้มือเจ้า
แต่เจ้าว่ายันเจ้าว่าถึงต้องมีดามา
น้องบีไม่เจอกันเลยไปตลาดไหนไม่บอกเลยเอาเอี้ยนางบีไปแบบบังเอิญ นะขอบคุณนะคะ อย่างมีแม่บีหนูเป็นคนถ่ายยากพอลองกินโกโก้พอลองซื้อโกโก้มากินหนูถ่ายทุกวันขับถ่ายดีมากหนูชอบขอบคุณมากๆเลยนะคะ เนี่ย พอเวลาขอให้ทำนู่นทำนี่เขาก็ทำให้ พอทำแล้วเอียงเนาะบันนี้ ชอบกาแฟมากขอบคุณนะคะขับรถต้องพกไว้ดื่มไปด้วยขอบคุณค่ะ นะคะ ยินดีกับคุณแม่สายสตรองขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่ใช่ที่เอากิน
ตั้งแต่ดูกัน
ไม่ใช่ที่เอากินถึงโรจิบอนมีสวมพกพาซะบ่
อย่าลืมซื้ออัน กางเกงในแบบถิ่มได้เด้อ
โถ โถพกพา
ตั้งแต่ดูการตลาดมาเห็นพี่บีนี่แหละไม่จ้างคนดังมาไล่ขายของ แม่ชนะเลิศของดีจริงเอ้าอีหลีอันนี้ยอมรับจริงๆแล้วท็อป
มันอยู่ที่ถ้าสินค้าดีเขาก็จำเป็นจะต้องเอา
6 ปี 6 ปี
เอาใครมาไลฟ์อยู่แล้ว
ก็อีหลีเนาะนางบีขายของมานะคะทุกคนค่ะ6
ใช่
ปี โอ้พูดถึงเรื่องนี้นะคะนี่คือเรื่องจริง6 ปีนะคะนางบีบ่เคย
เลี้ยวดอกข้าวเดียวเอง
เอาผู้ใดมาไล่อีหลีเนาะตอบเนาะ
ไม่เคยเอาเน็ตไอดอลหรือว่าไม่เคยเอาคนดังหรือคนอยู่ในกระแส
บ่เคยเอาอีหลีได้เว้าเลยก็ได้ไปหาก่อน
ไปหา เอากระเทยฟิลิปปินส์ เอามาตีเอามา
อีท็อปมันนี่หัวสมองนี่คิดได้อีหลีเด้ สมองหมา
เอามาตีในไรไง
อีห่าโอ้แต่ดีได้ท็อปโอ้
ยอดวิวจะเป็นแสนเลยนะ
อีหลี ท็อฟฟี่บอกว่าให้นางบีไปจ้างคนดังนะคะนั่นก็คือกระเทยฟิลิปปินส์ค่ะ
เอามาตีในไลฟ์ค่ะ
แม่บีหน้าใสมากใสใสใสไปใส วอนะคะฝ้าเริ่มจางแล้วนะคะทุกคนฝ้าก็สิเริ่มจางๆแน่แล้วเนาะเมื่อเจ้าเนาะ นะคะมันก็มีนะคะหน้าใสจะต้องไม่มีอะไรเลยสิแต่ว่านางบีก็มีฝ้า
อ๋อเอากระเทยฟิลิปปินส์มา talk กับหนูเจดเพราะว่าเขาบอกว่าคนไทยพูดภาษา
อ่านภาษาอังกฤษว่าได้หนูเจ็ดก็เลยใส่ให้ว่าสันให้มาดู ให้มาดูนี่ให้มาดูนี่ว่าสันเนี่ย
พูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง
ขอบคุณนะคะสวัสดีสุรินทร์เป็นอากาศยังไงบ้างคะสุรินทร์ตอนเช้าเช้าอากาศก็ดีนะคะแต่จากน้อยนะคะคือสีจังไดซอมลงกระทะทองแดงนี่แหละทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ รอไปหาแม่บีที่ศรีนรงค์ค่ะเย็นนี้นะคะทุกคนค่ะเย็นนี้นางบีมีเดินแบบผ้าไหมต่อที่งานบวงสรวงศาลหลักเมืองอำเภอศรีนรงค์ของเรานะคะทุกคนค่ะผู้ใดว่างๆก็แวะไปทักทายกันได้เด้อมุเจ้าเด้อนะคะ แวะไปทักทายกันได้ค่ะแล้วก็เมื่อคืนนี้นางบีเองก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแม่ค่ะลูกค่ะหรือว่าคนที่เดินตลาดอยู่ที่ตลาดไนท์ ของตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะที่ทักทายนางบี ทักทายลูกทักทายไอ้สติ๊กทักทายท็อฟฟี่ทักทายจอนเขียบนะคะเมื่อเจ้าค่ะทั้งตลาดนางบีบอกเลยค่ะว่าปลื้มปลื้มจริงๆค่ะกลับมาบ้านกับน้องนะคะยังคุยกันเลยกับท็อฟฟี่นะคะกลับมาโรงแรมนะคะยังคุยกันเลยว่าเอ้าอัน อีหยังก็ อันเขาคือดีใจแท้ว่าซั่นเมื่อคืนนี้คุยกับท็อฟฟี่ว่าดีใจ
กับเมื่อวานคนในตลาดมีประมาณ100คน
ดีใจ
พอนางบีไอสติ๊กไปยางจักมาจะใส่กับประมาณ300ขึ้นมาอีก200
นะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับ บว่าสิเป็นขนมไม่ว่าจะเป็นกับข้าวน้ำพริกอย่างซี่นะคะให้เฮามานะคะหลายอย่าง
อุ้ยคนนี้
นะคะขอบคุณมากๆผลไม้อย่างซี่นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับขนมที่ฝากให้หญิงโรสด้วยเดี๋ยวมื้อนี้สิเอาขนมไปให้น้องค่ะเอาไปให้น้องนั่งบีก็คือสิได้เคี่ยวป้อนน้องอีกคือเก่าพุ่นล่ะสนใจกาแฟได้เลยค่ะเอ้ยนั่งบีกำลังกินกาแฟจ้ะนี่
ปั่นฝากให้ฮอดยิงโลดเด้อ
นี่จ้ะกำลังกินกาแฟนั่งบีอันมื้อนี้สองสองสองซองเด้อมื้อเจ้าเด้อ กินกาแฟมาเยอะมากพอมาเจอของแม่บีกินติดใจดีมากๆค่ะเลยแนะนำเพื่อนๆติดใจทุกคนเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเมื่อวานนี้เราเจออันลูกค้า ที่เป็นตัวแทนของนางบีแล้วบอกว่าขายกาแฟของนางบี ของเพิ่งถึงเมื่อวาน แล้วก็หมดแล้ว เขาอยู่สุรินทร์นะคะเมื่อเจ้า เฮ้าคือบอกมึงคือบอกอัดวิดีโออีฮานี่ก็ได้
อ่ะพี่ว่าไหน
ที่เขาบอกว่าเขาสั่งของมาแล้วมือเดียวแล้วของเบิดนะแม่กาแฟ
หนูไม่ได้อยู่ตอนนั้น บ่แม่นหนูอยู่กับหนูเจดบอก
โอ้หนูเจด โอ้บักติ๊กบักติ๊กบักห้านี่ก็ได้เพราะอัดวิดีโอตอนเขาเว้าน่ะ
อยู่ช่วงไหน
ท้ายๆตลาดโอ้มึงไปยืมซื้อ
อ๋อหนูสื่อสตรอเบอรี
มึงซื้อส่ตรอเบอรี่
กับหนูเจด
อย่ามาซื้อเขาให้สตรอเบอรี่
เออเขาให้ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
ขอบคุณร้านสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ
เย้
เฮ้เรน
เฮ้ยระเบิงตาระเบิงตา
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ โอ้คือเหม็นตดแท้
เฮ้ย เฮ้ย
บักหลาตดเหม็นแท้ลูก ตื่นแล้วบ่ ตื่นปุ๊บก็เว้าปั๊บ เมื่อคืนกว่าจะนอนได้นะคะ เว้าอยู่จังซั่นแหละ ว้าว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  อันเด็กน้อย 3 เดือนนี่หลีติสู มันคือเว้าเป็นแท้
เฮ้ย เฮ้ย Hello. Good morning.
Good morning.
Good
Good morning.
Good morning. เบิ่งนั่น เบิ่งนั่น เบิ่ง
ยิ้ม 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 อ่ะ มีเจ๊อาหาน้องด้วย ตอนนี้ไลฟ์สดแป๊บหนึ่ง ว้าว ได้รับดาว 35 ดวง ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ งานจัดที่โรงแรมทองธารินนะคะ ตอนนี้ หนูเจสหน้าสวย ขอบคุณค่ะ ชอบแม่บี รักครอบครัวมากๆ ทุกอย่างดูแลหมด พ่อแม่พี่น้องสาวทำงานมีรายได้ ความสุขทุกอย่างจบลงที่ครอบครัวจริงๆ ไม่มีอะไรปนเลย ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณบีเป็นลูกค้ากาแฟคุณบี ขอบคุณมากๆ ค่ะ คุณสุภา ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เอื้อยค่ะ นะ นี่ เอาผู้ใดที่อยากได้กาแฟนะคะ ทุกคนค่ะ พิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลย เดี๋ยวตัวแทนสิทักไปหาเด้อ มื้อเจ้าเด้อ หนึ่งห่อ 290 มื้อเจ้า คันเงิน 290 มันเปลี่ยนแปลงตัวเจ้าได้จะเอาโลด ชอบนอนคว่ำหน้าเหมือนพ่อมันเลย นอนงุมหน้าว่าซั่น ยังไงลูก Good morning ครับผม อ่ะ Good morning ครับผม
ห้องงุมหน้าหายใจบ่ออกกะดีโตบอก
ตึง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  นี่ไงลูก นี่ไงลูก ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ หน้าตาปูนๆ คือพ่อมึงแท้บัดนี้ ฮัลโหลครับ กูเลยอยากเคี้ยวกินอีหลีเด้ ลูกก็ได้ ฮัลโหลครับผม ดึง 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 อุ้ย เดี๋ยวให้ดูหนูเจสหน่อยค่ะ หนูเจสสวยแล้วค่ะ หนูเจสสวยแล้วค่ะ นี่ ปาด พวนเด้ เดี๋ยวสิให้ขึ้นไปรับรางวัลแทนแม่ เอาบ่ลูก อือหือ สวัสดีค่ะหน่อยสิคะลูก ทำไมในกล้องหนูดำจังเลย กูบ่แปลกใจแล้วท็อป บ่แปลกใจแล้ว เป็นหยังคือเขาคือจังแซวเอื้อยเบิดตลาดเมื่อคืนนี้ว่า ทำไมในกล้องตัวดำจังเลยว่าซั่น ข้าวหนึ่ง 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 แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้กินนม ตดแตกพร้อมได้บัดนี้ คะแนน โอ้ เป็นตด เดี๋ยวให้กินนม ฝากก่อนเด้อ
สวยแล้วค่ะคุณเจ้าขา
เอาคือบ่เว้าแหน่
เอาอยู่ สวยบ่ เอาคนดีดมา 4,000 แล้ว
ให้ลูกกินนมค่ะ
กล้องก็คือมืดแท้
มันบ่มืด มันดำเลยเด้ กล้องนี่ก็ได้
เหล่อาตาดอยู่
เออ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันเพิ่มได้ก็คือเก่า ดีขึ้นบ่
ดีขึ้นหน่อยนึง
ดีขึ้นเพราะว่าเฮาเบิ่ง แต่ว่าจริงๆ แล้วมันบ่ได้ดีขึ้นดอกค่ะ มันคือเก่า เออ อีหลี โอ้ เสียงกินนม ทุกคนค่ะ